วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้นายอินทพรจันเอี่ยม รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำพระสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เฝ้าถวายสักการะและรับฟังพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์เป็นพระราชาคณะประกอบด้วยพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏพระราชาคณะชั้นธรรมพระราชาคณะชั้นเทพพระราชาคณะชั้นเทพต่างประเทศพระราชาคณะชั้นราชพระราชาคณะชั้นสามัญพระราชาคณะชั้นสามัญต่างประเทศ